ขอตังค์ตาไทยไปซื้อขนมหน่อย ขอตังค์ปู่หน่อย ตาหน่อย คนละ 20 ขอบคุณค่ะ โอ้ย เย้ ไปกัน <laughs> โอ้ย ตาไทยก็ โอ้โห ได้คนละเท่าไหร่ หยุด <coughs> ได้คนละ 20 เหรอคะลูก โอ้ย มารินดีจังเลย เอ้ย มีคนแอบไหม มีคนแอบ
เพราะว่าแม่
พาหลานเดินไปซื้อขนมค่ะ ได้เงินคนละ 20 บาท โอ้ย ทำไมมิลินไม่ขอให้ยายตู่ด้วย มิลินลืมเหรอ
ตาบอกว่ามี
ตาบอกว่ามี 40 บาท <laughs> เออ โรงเรียนเฮาอยู่นี่ใกล้ๆ หนึ่ง เอา มิลินก็เรียนนี่ติลูก
แม่น
อ๋อ มิลินเรียนชั้นข้างในแม่นบ่ อ๋อ
แม่คะ
พี่อายเรียนข้างนอก อะไรลูก
ฝากซื้อได้
ฝากไว้ก่อน โอ้ ฝากมามีไว้ก่อน ค่ะ
อีหล่าระวังรถเด้อ
อีหล่าระวังรถเด้อลูก นั่นเอื้อยว่าระวังรถ ร้านค้าถึงแล้ว
โรงเรียน
ถึงร้านค้าแล้วค่ะ ดูซิสองสาวจะเอาอะไรบ้าง ลุยไปเลย โอเค บายบาย เอาไปกินกัน บายบายค่ะ อันนี้ของพ่อจ๋าเยอะเลย เดี๋ยวมามีแช่ไว้ให้พ่อจ๋า แล้วก็โยเกิร์ตหนู
ไม่มีเก็บโบหนู
เก็บข้างบน เออ
ตรงที่
หนูไปอาบน้ำก่อน ค่อยลงมาหามีอีก
ปักผม
ได้ค่ะ บ๊ายบาย กินให้อร่อย